เนี่ยแหละคือเรื่องราวความรักของซิลินนะคะ จริงๆแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังนะ แต่เรื่องมันเยอะ เรื่องซิลินหลายๆอย่างมันน่าตื่นเต้นจน บางทีมันก็เยอะจนเกินที่มันจะเล่าได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สำคัญมากๆในชีวิตของซิลินอีกคลิปหนึ่งนะคะ นั่นก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน 12 ปีแล้ว นอกจากวันครบรอบแต่งงานแล้วก็ยังเป็นงานวันเกิดของมาม่าอีกด้วย ปีนี้มาม่าอายุเท่าไหร่แล้ว กี่ขวบ ไม่รู้ ลืมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ซิลินจะชวนเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่ซิลินฉลองแล้วก็ปาร์ตี้เล็กๆกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทนะคะ ไปดูกันจ้ะ Santé. Bon anniversaire, mamie. Bon anniversaire, Tass. Oui, et chérie, bon anniversaire, mariage. Merci. Et Chine. Bon anniversaire, chérie. Je t'aime. Bon anniversaire, Tass.
Merci
ตาดาดาดำทำทำทำ
ลูกพัดนะคะ
ไหนดูซิ
ของ
โอ้
ว้าว
ยสวยอะสวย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 
ละ
เรา
จะไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ
เอาไปทำอะไรเอ๊ยยังไง
ก็ข้อมือไง ใส่เพิ่มไง
อูลาลา
ยังไม่ get ไม่ get
ยังไม่ get ตอนแรกนึกว่าเป็นแหวน
ไม่เพราะว่ามันเป็นแบบสะสมไปเรื่อยๆไงหมามะมันเป็นคอลเลกชันให้แบบสะสม
อ๋อต้องสะสมให้เต็มแขนเลยนะคะ
À
หุยอะไรเป็นซองๆ ไม่อยากจะคิด
โอ้มีหนีบด้วย โอ้ดู
Happy Birthday นะคะมาดาม
โอ้โอ้ย
สุขภาพแข็งแรงจ้ะ ก็รักหนู
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว พัด Happy Birthday นะ
โอ้ยมีซองโอ้ย
40 แล้วนะพัดขอบคุณค่ะ
ทัดมันไม่ค่อยว่างมานี่มา
อันนี้ข้างในมีซองผ้าป่านะ
ตรงมาป่า
ไปด้วยนะ
แจกเพื่อนแจกเพื่อนบ้านด้วยนะ
Happy Birthday นะคะ
เดี๋ยวเอามาแบ่งๆกันนะ
อันนุย
ครบรอบ 12 ปีของซิริน
ค่ะ แล้วก็วันเกิดมามา
แล้วก็วันเกิด
มามา
หนูทัศน์
หนูทัดด้วย หนูทัดคนสวยค่ะ ทัด40แล้วเหรอ เฮ้ยแกหน้าแกเด็กอ่ะ
ย่าง40หรือครบคะ
ครบครบครบ
Ils louent une voiture.
Et je sais qu'il a fait ça un autre
Moi, les gens que je connais à Paris n'ont pas de voiture. Ils louent une voiture.
ได้มากี่ลิตรนะ25 ลิตร ไม่อีกบานเลยนุ่น
Taxi.
อ่ะ15
Ça leur coûte moins cher qu'un parking.
Là, c'est bon.
เขามี limit ไหม
C'est un permis automatique
Si t'en investis
Ça vaut le prix d'un appart.
ได้ละายของได้ละ
ข
ข้าวเหนียว
ต้องทำยังไงให้มีน้ำเยอะๆคะเติมน้ำลงไปค่ะ
Ah, mais je connais.
หมูนี่จริง
Oui, c'est Renard et le lapin. Policier. Les polices. C'est la police.
เอายิ่งหิวอ่ะ
ทำส้มตำเฮ็ดส้มตำค่ะ
ส้มตำส้มตำแซ่บ
แซ่บ
ตำถั่ว
แซ่บลายค่ะ
แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
โอ้คนนี้ก็แซบนะคะ คนนี้ก็แซบ
แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
นี่อันนี้แซบยิ่งกว่านะคะปีนี้หมาม้าอายุเท่าไหร่
อุ้ย
อุ้ย
เลย
อย่าถามเลยลืมไปแล้ว
เอากองไว้ตรงนั้นมา20หมด20มาไม่ถามไม่คุยเรื่องอายุแล้ว
อันนี้รุ่นเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย รุ่นเดียวกัน
คล้ายๆกันค่ะ
คือแก่เท่ากัน
เท่ากันจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไงจะให้อายุเท่ามาม่าทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่หน้าอยากให้หนังหน้าเท่ากับมาม่า
โอ้โห ย
อันนี้ลูก
ทำไมเจ็บปวดจังเลย
ลูกรักนะคะ
ลูกหลักลูกหลัก
อันนี้น้ำพริก
ข้าวเหนียวขนมจีนจ้าจานนี้แกงไตปลา
น้ำพริก
น้ำพริกแจ่วบอง น้ำจิ้มแจ่ว ยำซีฟู้ดเขาเรียกว่าอะไรโนะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าซีฟู้ดดอง ดองน้ำปลาร้าส้มตำลาวแบบระเบิดเถิดเทิง หมกหน่อไม้วุ้นเส้น เราก็ต้องมีผักแกล้มนิดนึงเนาะทอดมันหมู เขียวหวาน พร้อมน้ำจิ้ม แล้วก็หมูทอดจ้า อ๋อตำชั่วอ่ะตบท้ายที่ตำชั่ว ใช่เหรอวะ
ตำชั่ว
อ๋อตำชั่วตำซั่วค่ะ เจริญอาหารนะคะทุกคนกินข้าวกันจ้า
เส้นเส้นค่ะเส้น Tu dis
ค่ะ
Merci bon appétit
Bon appétit มาไส้กรอกไส้กรอกอยู่ไหน
เอามาให้ทันด้วย
มันไม่พอดิแก
ต้องรีบไปตัดเร็วๆวิ่งวิ่งแย่งกันเอามาอันนึงแบ่งกัน
ไม่ทันนะเนี่ย ไม่ฉันแบ่งไงแก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
ชมตัวเองชมตัวเอง
อร่อย
ชัดเจ
ทัศนีคุซิน
ไส้กรอกอีสานทุกคน
ไม่เผ็ดไม่อร่อยต้องกลาง
ไม่ใช่เขาบอกว่าที่บอกว่าเผ็ดกลางๆอ่ะเผ็ดเหมือนกันนะ
อันนี้อะไร แกงอะไร
ไตปลา
ไอ้ทาทำเหรอ
อืม
เอ๊ยยังไง
มันตื่นพอมันจะรุ่งตื่นลงมาทำเลยใช่ไหม
Une récipé.
ตื่นมาทำใช่ไหม
C'est Tasse qui l'a faite. Hein.
แม่บอกว่าให้ติดแบรนด์ดีๆแล้วก็มีอะไรดีๆ แล้วก็
Dans l'autre cas,
ทางนี้ ว่า
moi je dis, mais elle, ça la gêne un peu, une espèce de réserve. Et
แล้วเราก็ซื้อได้ถูกด้วย
elle n'a pas compris du tout ce que je voulais dire.
เจ้ายี่ห้ออะไรบอกเขา
นี่ทุกคนอันนี้อะไรรู้ไหมมันคือกุ้งแล้วก็แซลมอน ดองปลาร้าคือแบบดองแบบ
แซ่บเวอร์
ซิลินใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กระเทียม พริกข้าวคั่ว แล้วก็หมักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน บีบมะนาวนิดนึง อย่าบีบเยอะนะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวกุ้งกับปลามันจะสุก ดูดิโหยแค่เห็นก็แบบน้ำลายไหลอ่ะ แล้วก็เอามากินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วก็เส้นขนมจีน คุณพระแม่เจ้าข้าวจี่ นี่นี่นี่อันเนี้ยทีเด็ด อันเนี้ยน้องทัดเขาทำให้มันคือไส้อั่ว
ไส้กรอกอีสาน
อ๋อไส้ไม่ใช่ไส้อั่ว
วุ้นเส้น
ไส้กรอกวุ้นเส้นอีสาน หนัวแต่หนัวว่า โอ้ยขอโทษทำโมสังโค นี่แบบเฮ้ย นี่นะ
นางทำมาน้อยไป
ทำมันน้อยไปว่ะ บอกให้นางทำสัก10 กิโลนะกำลังดี
ใช่
อร่อยอ่ะ
ถามกล้ามหน่อยไหม
ทำยากทำยาก นี่ดูกุ้ง อันนี้กุ้งดอง เดี๋ยวกินให้ดูมันอร่อยจริง
ฝรั่งยังบอกอร่อยเลย
ฝรั่งกินด้วยนะคุณ ฝรั่งบอกอร่อย ฝรั่งถามอันนี้อะไรมาม่าบอกว่าอะไรนะ สลัด
สลัดทะเล
สลัดทะเล ได้อีก
ปลาอยู่ในทะเลปลา
ปลาทะเลลงไปว่ายน้ำปลาร้าตัว เอาปลาร้าให้ฝรั่งกินไง
ของแซ่บ
ทีละนิดทีละนิดทีละนิดหยอดไป
เฮ้ยจริงๆอันนี้ให้ต้องให้ตามนะ เพราะว่ามันเป็นกุ้งสุก
อันนี้นะ
ไอ้ตำเนี่ยเผ็ดมากเลย
ใครวะใครตำวะ
ไปตำ
อันนี้ขยับไปก่อน อันนี้นะซิรินนำเสนออีกอย่างนะ อันนี้คือแกงไตปลา แกงไตปลาอันนี้น้องทัดเป็นคนทำทัดเป็นคนทำแกงไตปลาถึงเครื่องมาก
ไตปลาทำเอง
ใช่ ไตปลาทำเองด้วย ขอบอก
ถึงรสถึงแซ่
เดี๋ยวซิรินขึ้นรูปให้ นี่เลยนะ นี่เป็นไตปลาที่น้องเจ้าทัดเนี่ยทำเองกับมือ เดี๋ยวซิริน พูดชื่อตัวเองยังพูดผิดเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวซิรินจะชิมให้ดู ว่าของเขาว่ามันเลิศจริง
แกก็ลงสูตรให้เขา
ๆโอ้ยสูตรแกงไตปลาเหรอ
เพราะเราทำเองนะแก
นี่ไตปลานะน้ำข้นๆครัก
fait maison นะเนี่ย fait maison
ใส่หน่อไม้นิดนึง กินเยอะไม่ได้ช่วง
เหลือแต่ปลาที่มันไปจับเอง
แต่ปลาถ้าปลามันจับเองได้มันไปจับมาแล้วนะเนี่ย ดูดิ
จะหวานมากเลยเนาะ
โหมัน ไตปลาชัด
C'est bon aussi, ça c'est.
ว้า Elle a dit c'est bon hein.
C'est gingembre.
Cela.
นี่ค่ะ
Non, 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 c'est pas gingembre, c'est la même famille.
กันละกัน
เพื่อนบอกว่าเพื่อนกินหมกหน่อไม้ เพื่อนบอกว่าอร่อยมากกูใส่ปลาร้าเต็มเลยหมกหน่อไม้
Moi, c'est moins
Ouais, mais pas une un anglais correct, c'est pas.
Non, mais c'est
Un anglais international.
Tu te mets 3 mois vite.
เพื่อนบอกหมกหน่อไม้แซ่บ
Oui, parce que c'est la même famille déjà du cèpe.
Il parle bien anglais. Mais c'est très difficilement compréhensible.
Je ne comprends pas non plus.
Ça pique ou pas โอด
Un peu, un peu, un peu.
Un peu,
Mais c'est très bon.
La manière dont ça se prononce l'anglais, c'est très difficilement compréhensible. Parce qu'elle n'est pas confrontée.
เพื่อนฝรั่งทุกคนบอกอร่อยมาก
Anglophones.
เผ็ดแต่แซ่บแต่เออเนาะเผ็ดแต่แซ่บ
อลิสอร่อยไหมลูกอลิสอลิสอร่อยไหมคะ
ผ่านไปนะคะ
มานี่หน่อย อร่อยยังไง เอามานี่หน่อยลูกมา
อลิสลูก
เดินมาลูกมา
เดี๋ยวถามหลานถามหลาน
สวัสดี มาสวัสดีตุ๊ดตุ๊ดมองก่อนลูกมาสวัสดีค่ะ
ถามหลาน เดี๋ยวซิลินจะถามหลานว่าหลานอร่อยไหมซิลินทำกับข้าววันนี้อลิสว่างไหมคะลูก
อลิสาสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนค่ะ
อลิสสวัสดีคุณผู้ชมแป๊บนึง
ค่ะ
เมื่อกี้อลิสกินอะไรไปบ้างคะ
อร่อยไหมลูก
หนูกินอะไรไปบ้างข้าวเหนียวหนูกินยัง
ข้าวเหนียว หมูทอด
หมูทอดหนูกินยัง น้องอลิสเขาเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เดี๋ยว จะให้เขามาชิมดู หนูชิมหรือยังเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยมากไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนสวัสดีคุณผู้ชมกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะลูก
อลิส
อลิสหนูเต้นเป็นไหม เต้นตึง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 เกิดกันลูก
สั่งได้
เออสั่งได้สั่งได้ขอบคุณ
ลูกบ๊ายบาย หนูบ๊ายบายก่อนลูก หนูบ๊ายบายคาเมราทำไง
มันเลิศมันเลิศ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอลิสเขากินหมูทอดกับข้าวเหนียว เป็นตาแซบนะข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยเด็กฝรั่งอะชอบ
เป็นอะไรที่แบบ
เออนะ
ขาดไม่ได้เลยนะ
ใช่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 
บ้านต้องมี
เลิศเลิศ
อ่ะจะเอาหมูไหม
อืมเอาส้มตำขอส้มตำ
ขอส้มตำส้มตำ
ส้มตำอันเผ็ด
โอเคเฮ้ยนี่ก็เผ็ดป่ะ
มาถึงจานต่อไป
อันนี้ส้มตำกุ้งสุก
เออ มาถึงจานต่อไปนะคะ เป็นส้มตำกุ้งสุกแน่นอนอยู่แล้ว เรากินอาหารอีสานเราก็ต้องให้คนอีสานเขาทำเนาะมันถึงจะได้กินอะไรที่มันเป็นแก่นแท้ของอีสาน
ไผ่ไผ่คนอีสานบ่มีนะ
นะไม่มีคนอีสานเหรอ
เอาบ่มีบ่มี
เอาบ่มีเต้
บะแมนเด้อ
บ่แม่นนะนี่ซิลินนะไม่อยากจะมองเลยเวลาน้องเขาตำใส่พริกอ่ะแม่เจ้าขนลุก เดี๋ยวชิมก่อน
จี๊ดมากอ่ะ
จริงป่ะอย่าพูดดิ
ขนมาทั้งสวน
ทีนี้สัมภาษณ์หน่อยดิว่าตะกี้กินสลัดไอ
Très bon.
สลัดอะไรนะ
แซลมอนกุ้ง
แซลมอน
ตายแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบว่า อีสานเถิดเทิงมากจานเนี้ย
Très bon. Très très bon, mais fort.
อีสานเถิดเทิง
พักก่อน
อันนั้นเป็นไส้กรอกเหมือนกันเหรอทัศน์แต่ไม่ใช่ไส้กรอกใช่ไหม
ไม่ใช่เรา
อ๋อไม่ใช่ของแกใช่ไหม อ๋อ no no เชื่อเดินมองเลยสิอะไร
มันมี อยู่นู่นน่ะมันมีอยู่
Parce que tu manges ça pendant
แต่ว่าไม่ได้นึ่งไม่หมดไง
มาค่ะมากินข้าวกัน
ไม่
น้ำพริกเผา
จะทำเหรอ
Ça va aussi, parce que j'ai vu le piment, j'ai dit non.
Ah oui, ça, il faut l'éliminer.
มาชิมดิ
Mais
แกทำเหรอ
non, le principal problème, c'est de trouver une bonne méthode d'apprentissage. Mais je suis d'accord, c'est il faut commencer par parler.
ข้าวเหนียวอยู่ใส่
อยู่ข้างกายพี่นั่นแหละ
C'est ça, parler courant.
Faut qu'elle aille chercher du pain.
Ouais, exactement.
Tu restes
Ouais, aller chercher
une baguette, s'il vous plaît.
เขาบอกว่า
เขาบอกไปเอาตะเกียบ
Elle a mis 3 jours à y aller.
ไม่เขาบอกว่าให้กินในเนี่ยกินกับขนมปัง
Et j'avais dit à
สามีหนูร้ายเหลือ
quand on est resté un an ici, bien sûr, il faut envoyer ta mère chercher du pain.
เกิน
Faut l'envoyer.
เขาบอกเก่งเลยเสียง
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Birthday ค่ะ
All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me.
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.
เป็นไงโนเอ ดูคลิปวิดีโอหม่าม้าเห็นป๊าป๊าหม่าม้าแต่งงานไหม เห็นไหม เปิดคลิปให้เขาดูเมื่อกี้ แล้วโนเอร้องไห้ทำไม ป๊าป๊าร้องไห้เหรอ เป็นไง เห็นหม่าม้าแต่งงานไหม ดีนะ โนเอไม่ร้อง ร้องทำไมครับ ไม่ร้องครับ ดีใจใช่ไหม ดีใจหรือเปล่าเนี่ย ดีใจป๊าป๊าหม่าม้ารักกันไหม รักกันโอ้ยหมาน้อย ไม่ร้องครับลูกหมาน้อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขไปกับเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากทุกๆคำอวยพรนะคะ เนี่ยแหละคือเรื่องราวความรักของซิลินนะคะ จริงๆแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังนะ แต่เรื่องมันเยอะ เรื่องซิลินหลายๆอย่างมันน่าตื่นเต้นจน บางทีมันก็เยอะจนเกินที่มันจะเล่าได้นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้โห à bientôt บ๊ายบาย สวัสดีครับกัน โอ้สวัสดีครับ พอแล้วครับ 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 พอแล้วลูก